เมื่อชีวิตสวยงาม ต่อให้มีน้ำตาหมื่นหยดมารดใจ ต่อให้ความโชคร้ายพันครั้งมาเยี่ยมยาม ต่อให้มีปัญหาร้อยปัญหามาเติมซ้ำ หรือสิอันใดก็ตาม ลูกสิบ่ยอมบ่แพ้ แม่อย่าเป็นห่วงลูกเด้อ เด้อ
มากนะคะ ลูกสาวนะคะ นี่คือคำสอนของแม่นะคะ โอ้ยนะคะ ชอบเหลือเกินนะคะเนาะ เพลงนี้เพราะมากนะคะ แอดยาฟังแล้วปลื้มนะคะ อืม ลูกสาวที่น่ารักนะคะ ของคุณแม่ น่ารักทั้งคุณแม่คุณลูกเลยจริงๆนะคะ แม่แม่เอ้ย <laughs> อืม ภูมิใจนะคะเนาะ ความภูมิใจกับคุณแม่ ที่มีลูกสาวน่ารักนะคะ ทั้งแม่ทั้งยายนะคะ ลูกสาวอายุ สิบเก้า ปีนะคะ นักศึกษามมสรับผิดชอบทุกอย่างนะคะ ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งน้องทั้งยายนะคะเนาะ อืม ขอบคุณนะคะ เวทีทุกเวทีนะคะ ขอบคุณที่พาหนูมาสำเร็จในวันนี้เป็นที่รักของพ่อพ่อแม่แม่ เป็นคนที่น่ารักจริงๆนะคะ ได้เจอตัวจริงแล้ว โอ้ยนะคะ แม่แม่ แม่แม่พ่อพ่อเอ้ยนะคะ น่ารักเป็นที่สุดเลยนะคะ สวยใสนะคะ แม่แม่ หน้าตานะคะ สวยทั้งใจสวยทั้งกาย เขาเรียกว่า สวยจากภายในสู่ภายนอกนะคะ นี่เรื่องจริงนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี เรื่องจริงจริงๆนะคะ สวยจากภายในสู่ภายนอกจริงๆ ดูยังไงก็น่ารักนะ ไม่ได้เยินยอหรือโอยนะคะ เพราะว่าแอดย่าตามติดตามมานานนะคะ แต่พอเราได้สัมผัสนะคะ ยิ่ง ยิ่งนับวันนะคะ ก็ยิ่งเห็นความสามารถ ยิ่งได้คุยกับคุณแม่นะคะ ว่าลูกเป็นยังไงนะคะเนาะ ลูกก็คุณแม่ก็ขยันนะคะ ขยันทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ น่ารักมากเลย ดาวมหาลัยนะคะ <laughs> หนูต้องรุ่งเรืองนะคะ เอกหมอลำนางเอกของเรานะคะ คลิปนี้แอดยาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เอาความน่ารักของสาวน้อยมาฝากกองเสียงเพลงเพราะๆนะคะ น่ารักที่สุดนะคะ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ ทุกท่านทุกคนชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนติ้งๆไว้ให้กับแอดย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ